สวัสดีครับ พบกับ moojiw อีกเช่นเดิมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับทำผลงานโดดเด่นชนะโดมินิกันอันดับ แปด ของโลกไปแบบสนุก สามต่อสอง เซตในศึกชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยทุกท่านเนี่ยก็คงเชียร์แมตช์นี้หยุดโลกกันพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะแมตช์สุดท้ายซึ่งสาวๆนักตบของทีมชาติไทยนะครับทำผลงานได้อย่างสนุกสนาน อย่างรวดเร็วและรุนแรงทำให้คู่ต่อสู้ตั้งตัวแทบไม่ทันจนเอาชนะโดมินิกันทีมอันดับ แปด ของโลกไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามในครั้งนี้ทีมชาติไทยไม่ได้ลงแข่งในชุดสีขาวนะครับ แต่ลงแข่งขันในชุดสีดำซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆชาวไทยเนี่ยก็เรียกร้องกันมาในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ในวงการกีฬาแล้วนอกจากฝีไม้ลายมือแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันทางด้านกีฬาแล้วนะครับ ก็ยังมีความเชื่อเรื่องโชคลางต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งนี้นักกีฬาชาวต่างชาติชื่อดังหลายท่านนะครับ ก็มีความเชื่อเรื่องโชคลางกันอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ และบางเรื่องเองเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย เราไปดูกันดีกว่านะครับว่านักกีฬาชื่อดังชาวต่างชาติมีความเชื่อเรื่องโชคลางอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ คนแรกนะครับก็คือไทเกอร์วูดนะครับนักกอล์ฟชื่อดังนะครับลูกครึ่งชาวไทยไทเกอร์วูดเนี่ยก็จะมีภาพลักษณ์นะครับว่าเขาจะต้องใส่ชุดสีแดงนะครับสีแดงเท่านั้นในการที่จะเป็นแชมป์กอล์ฟนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการใส่ชุดสีแดงทำให้เขาเป็นแชมป์กอล์ฟเดอะมาสเตอร์ปี สองพันสิบเก้า จริงๆนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยชุดแดงเนี่ยก็ไม่ได้ชุดเก่งหรือชุดเฮงอะไรนะครับแต่เกิดจากเพราะคุณแม่ของเขาเนี่ยเคยแนะนำไทเกอร์วูดว่าราศีมังกรอย่างเขาเนี่ยควรจะใส่เสื้อสีแดงในวันอาทิตย์นะครับทำให้เขาเองเนี่ยในการแข่งขันกอล์ฟแมตช์สำคัญก็จะใส่ชุดสีแดงนะครับเป็นหนึ่งในโชคลางของไทเกอร์วูดนะครับคนต่อไปนะครับก็คือไมเคิลจอร์แดนนะครับไมเคิลจอร์แดนเป็นนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ชื่อดังนะครับในจุดเริ่มต้นของชีวิตเขาเนี่ยก็ไม่ได้เก่งกาจนะครับแล้วก็ได้รับคำสบประมาณมากมายจนเขาเองก็พัฒนาตัวเองจนเก่งจริงๆนะครับและก็ได้ทุนจนสามารถเข้ามหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาได้แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกท่านไม่รู้คือเขาจะใส่กางเกงบาสเกตบอลตัวแรกที่เขาใส่นะครับเป็นกางเกงบาสเกตบอลตัวสั้นเต๋อสีแดงจนกระทั่งแม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงก็ตามนะครับเขาก็จะเอากางเกงบาสเกตบอลสีแดงตัวสั้นเต๋อนี้ใส่ไว้ข้างในนะครับและทับด้วยชุดกีฬาหรือว่าชุดแข่งของเขาอีกทีหนึ่งเป็นความเชื่อหนึ่งของไมเคิลจอร์แดนนะครับว่ากางเกงสีแดงตัวนี้เป็นกางเกงนำโชคของเขานะครับสำหรับคนต่อไปเนี่ยก็คือนักเทนนิสชื่อดังนะครับหรือว่าเซรีนาวิลเลียมนะครับซึ่งเธอเองก็มีโชคลางว่าถ้าหากแมตช์แรกที่เธอเข้าแข่งขันและชนะแล้วนะครับเธอจะเก็บถุงเท้าอันนั้นไว้และใส่ถุงเท้านั้นในแมตช์ถัดไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับเพราะว่าเซเรนาวิลเลียมเชื่อว่าถุงเท้านั้นเนี่ยจะทำให้เธอมีความมั่นใจและสามารถผ่านฉลุยไปถึงรอบสุดท้ายได้นะครับถ้าหากเรื่องยังกล่าวเนี่ยยังพีคไม่พอผมขอเสนอทีมชาติแคเมรูนครับ ทีมฟุตบอลแคเมรูนเนี่ยได้ฉายาว่าทีมหมอผีนะครับ ชื่อนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปครับ ในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ประเทศอิตาลี แคเมรูนเนี่ยสร้างชื่อถึงขีดสุดนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมจากแอฟริกานะครับ ที่เข้าไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายซึ่งในการแข่งขันนั้นก็มีการให้เครดิตกับหมอผีประจำทีมไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งตำแหน่งหมอผีประจำทีมเนี่ยถือเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่สตาฟโค้ชนะครับของทีมชาติแคเมรูนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความเชื่อเรื่องโชคลางในวงการกีฬา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งอื่นที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือความสามารถของตัวนักกีฬา ทีมเวิร์กแล้วก็น้ำใจสปิริตของนักกีฬานะครับ ซึ่งจะทำให้ทีมนักกีฬานั้นๆประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับสำหรับทีมชาติไทยในเรื่องของชุดขาวนั้นผมได้มีการวิเคราะห์ไว้ว่าชุดขาวนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูในสนามการแข่งขันวอลเลย์บอลเนี่ยพื้นหลังจะเป็นสีดำใช่ไหมครับ ในกีฬาที่ใช้ความรวดเร็ว สีขาวจะเป็นจุดเด่นและทำให้คู่แข่งขันเนี่ยสามารถรู้ความเคลื่อนไหวของเราได้ดีกว่าการใส่ชุดสีดำนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับการแข่งขันรอบต่อไปของสาวไทยนะครับจะอยู่ในกลุ่ม F นะครับแข่งขันแบบพบกันหมดรวมกับ สี่ ทีมจากสาย C ที่มีประเทศสหรัฐอเมริกาทีมอันดับหนึ่งของโลกแชมป์โอลิมปิกโตเกียวเกมตามมาด้วยอันดับสองนะครับทีมจากประเทศเซอร์เบียแชมป์โลกครั้งที่แล้วนะครับตามมาด้วยอันดับสามประเทศเยอรมนีและอันดับสี่แคนาดานะครับซึ่งเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะครับแต่กับผมก็คิดว่าไม่เกินความสามารถของสาวไทยแล้วนะครับผมและชาวไทยทุกท่านรวมถึงชาวอาเซียนทุกคนขอส่งแรงเชียร์นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมนักตบสาวไทยนะครับเราไปดูความเห็นของชาวต่างชาติกันดีกว่านะครับว่าการแข่งขันแมตช์หยุดโลกวันนี้ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติโดมินิกันจะมีความคิดเห็นอย่างไรมีความสนุกสนานแค่ไหนเราไปดูความคิดเห็นแรกกันเลยดีกว่าครับฉันร้องตะโกนเหมือนคนกำลังจะตายแมตช์ห้าแต่ฉันยังไม่ตายนะและโคตรดีใจกับทีมชาติไทยเลยทำได้อีกแล้วนะยังช็อกอยู่รักนะจุ๊บจุ๊บความเห็นต่อไปนะครับการสู้กับโดมินิกันยากที่จะชนะทั้งสูงลูกตบยาวและหนักหน่วงแต่แมตช์นี้สาวไทยสู้ด้วยหัวใจและเหมือนไม่มีอะไรจะกลัวแล้วเล่นเอามันไร้ความกดดันสุดยอดมากความเห็นต่อไปนะครับจากโดมินิกันยินดีด้วยกับทีมชาติไทยสู้เต็มที่ไม่เคยยอมแพ้จากนี้คงจะยากขึ้นอีกเยอะนะความเห็นต่อไปนะครับจากทีมชาติประเทศไทยแววตาเต็มไปด้วยคนที่คลั่งไคล้ในวอลเลย์บอลกล้าหาญเป็นหญิงที่เข้มแข็งที่ได้แสดงความสามารถด้วยเกมเร็วและความมีวินัยสูงความเห็นต่อไปนะครับทีมไทยร้อนแรงดั่งไฟไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชนะหรือแพ้เราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะรักนะจากมาเลเซีย ความเห็นต่อไปนะครับ ทีมไทยชอบทำเซอร์ไพรส์ทีมจากโดมินิกันแข็งแกร่งมาก ทั้งสูงและเล่นลูกเร็ว แต่ทีมชาติไทยยังเอาลงมาได้ สู้ต่อไปนะ ราชินีเซตที่ห้า ความเห็นต่อไปนะครับ ตอนแรกคิดว่าโดมินิกันจะชนะ สามต่อหนึ่ง เซต แต่คิดผิด เขาค่อยๆปล่อยของในเซตที่ สี่ถึงห้า หัวใจจะวาย โลกนี้สนุกขึ้นเยอะถ้ามีทีมชาติไทย ความเห็นต่อไปนะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย มันเป็นแมตช์ในความทรงจำ เรื่องที่หนึ่งคือเป็นครั้งแรกที่ชนะโดมินิกัน จากที่เคยพ่ายมาแล้ว ห้า ครั้ง อย่างที่สอง แมตช์นี้สนุกมาก พลังงานล้นเหลือ รักนะ จากตุรกี ความเห็นต่อไปนะครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ จากอินเดีย ความเห็นต่อไปนะครับ แม้ทีมชาติไทยจะไปลองด้านความสูง และคิดว่าโดมินิกันชนะแน่นอน แต่ทีมสาวๆยังเอาชนะได้ แม้ว่าพวกเธอจะตัวเล็ก แต่หัวใจแกร่งเหมือนหิน รักนะ จากอุซเบกิสถาน ความเห็นต่อไปนะครับ สาวๆทีมชาติไทยกลุ่มนี้ทำให้หัวใจฉันจะวาย พวกเธอมีเรื่องให้น่าตื่นเต้นทุกแมตช์ เกมนี้สนุกเหมือนแมตช์ตุรกี สมแล้วที่ไทยเป็นผู้ชนะ ปลอ เอฟ ไอ วี บี เรียกทีมชาติไทยว่าเป็นทีมไอดอลแห่งวงการวอลเลย์บอล ความเห็นต่อไปนะครับ ยินดีด้วยสาวๆ รักทีมชาติไทยนะ จากเวียดนาม ความเห็นต่อไปนะครับ สู้ๆ เพื่อนชาวไทยจากประเทศจีน ความเห็นต่อไปนะครับ ทีมชาติไทยทำให้ได้นะ จากประเทศฟิลิปปินส์ ความเห็นต่อไปนะครับ ฉันดีใจทุกครั้งที่ทีมชาติไทยทำคะแนนได้ ยินดีด้วยนะ จากโปแลนด์ ความเห็นต่อไปนะครับ ทีมจากประเทศไทยดูกี่ครั้งก็จะสนุก แม้จะเสียเปรียบเรื่องความสูง แต่ไม่เคยยอมแพ้ เล่นเอามันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีพลังมากกว่าทีมโดมินิกัน ซึ่งทีมโดมินิกันแสดงออกทางสีหน้าในเซตที่สี่อย่างเห็นได้ชัด ทั้งสองทีมเล่นได้สมศักดิ์ศรีจริงๆ ความเห็นต่อไปนะครับ เหมือนนิทานเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เมื่อทีมระดับท็อปแข่งกับทีมไทยจะประมาทไม่ได้เลย พวกเธอไม่เคยยอมแพ้ อสูรกายตัวน้อย หัวใจราชสีห์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม และก็ยิ้มเท่านั้น ความเห็นต่อไปนะครับ ไทยชนะตุรกี ตุรกีชนะโดมินิกัน โดมินิกันชนะโปแลนด์ โปแลนด์ชนะไทย ไทยชนะโดมินิกัน Amazing Team B อีหยังวา ความเห็นต่อไปนะครับ ยินดีกับทีมชาติไทยด้วยสาวน้อยมหัศจรรย์ รักทั้งสองทีมจากประเทศอินโดนีเซีย นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ชมทั่วโลกนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยเองก็ค่อนข้าง popular ในหมู่ผู้ชมทั่วโลก ทั้งสปิริตทีมงานที่ดี การให้กำลังใจกันไม่ว่าจะพลาดหรือแพ้ ความน่ารักสดใสของสาวๆ skill การเล่นที่ยอดเยี่ยม และอสุรกาย size mini ที่แข่งกับยักษ์ ยิ่งทำให้แฟนๆลุ้นเอาใจช่วยสาวไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้เราถือได้ว่าเราเป็นสตาร์แห่งวงการทีมหนึ่งไปแล้ว ภาพจดจำทีมชาติไทยกลายเป็นเบอร์ต้นๆของโลกไปแล้ว และก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ ที่นำเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาไปใช้ในวงการกีฬาไทย ทำให้เรารีดความสามารถของผู้แข่งขันออกมาถึงขีดสุด รวมไปถึงน้องๆในทีมที่มีความรักความสามัคคีกันมาก จนเป็นที่ประทับใจของคนไทยและชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งในปัจจุบันหลายๆทีมของประเทศชั้นนำเริ่มเลือนลางกันไปแล้ว แต่สำหรับทีมชาติไทยแล้วการแข่งขันทุกแมตช์ไม่เฉพาะชาวไทยชาวต่างชาติก็ตั้งหน้าตั้งตารอทีมไทยแข่งเหมือนกันนะครับ สู้ๆเอาใจช่วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆในวันนี้นะครับ ท่านใดมีความเห็นอย่างไรก็สามารถให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่ติดตามกันมากว่า สิบ นาทีนะครับยังไงใครที่ผ่านเข้ามาผมก็อยากให้ท่านกด Subscribe กดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และสามารถชมคลิปอื่นๆได้นะครับ ตามลิสต์ที่โชว์ขึ้นด้านบนนะครับ กดรูปเด็กเพื่อกด Subscribe ช่องของผมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ